พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุง วันนี้เวลา 10 นาฬิกานายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางสาวธัญศินีเพชรรักและครอบครัวนางรุ่งตะวันช่วยนะราษฎรอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือได้รับพระราชทานความช่วยเหลือเงินทุนสนับสนุนการดำรงชีพแก่ครอบครัวและสิ่งของพระราชทานต่อจากนั้นองคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานจำนวน500ถุงแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงณหอประชุมโรงเรียนควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ข้าพระพุทธเจ้าจะขอกราบขอบพระคุณและขอให้พระองค์ทรงมีพระลานามัยที่แข็งแรงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ป้าดง ป้าดีใจที่ในหลวงมอบถุงพระราชทานให้ ในหลวงอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้การรักษาพยาบาลและบริการทางด้านทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานอัยการสูงสุดได้มาร่วมให้บริการด้านกฎหมายและให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสนี้นายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำป่าพยอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่บ้านวังเลนตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการอ่างเก็บน้ำพร้อมระบบส่งน้ำเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2520 เพื่อทำการส่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกบริเวณเชิงเทือกเขาบรรทัดและเก็บกักไว้ช่วยเหลือการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งและยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในตำบลต่างๆของอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงและอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิณประเทศญี่ปุ่น วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรองหัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เดินทางไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อนำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 20,000 ผืนมอบให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิณประเทศญี่ปุ่นโดยมีนายกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้รับมอบโดยนายเซอิจิโคจิมะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้กล่าวขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์รวมทั้งประชาชนชาวไทยในความช่วยเหลือผ่านทางสถานทูตญี่ปุ่นเนื่องจากขณะนี้ชาวญี่ปุ่นอยู่ในสภาวะที่มีความทุกข์และมีประชาชนสูญหายกว่า 10,000 คนทางรัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพยายามฟื้นฟูให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วและจะจัดส่งผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ประชาชนชาวญี่ปุ่นอย่างทั่วถึงทั้งนี้ข้าราชบริพารในพระองค์ได้นำผ้าห่มทั้ง 20,000 ผืนไปบรรจุณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อเตรียมพร้อมส่งไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิและออกเดินทางด้วย 2 เที่ยวบินได้แก่ TG 640 ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนในเวลา 22:35 น.ถึงสนามบินนาริตะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในเวลา 6:15 น.ของวันที่ 17 มีนาคมและเที่ยวบินที่ TG 642 ซึ่งเป็นเที่ยวบินพิเศษออกเดินทางในเวลา 2 นาฬิกาถึงสนามบินนาริตะในเวลา 9:40 น.ของวันที่ 17 มีนาคม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้ผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งที่จังหวัดหนองคาย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นางสิริรัตน์อายุวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานและสิ่งของจำเป็นแก่ผู้ประสบภัยแล้งที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายจำนวน 500 ชุดโดยโครงการหนึ่งใจเดียวกันของมูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ทั่วทุกภาคของประเทศเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและสร้างขวัญกำลังใจให้มีจิตใจเข้มแข็งสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้โดยผู้ได้รับพระราชทานถุงยังชีพต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นอกจากนี้ยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าด้วย คณะข้าราชการนักเรียนประชาชนและหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีขอให้ทรงพระเกษมสำราญและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชมีคณะบุคคลต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิกลุ่มสตรีแม่บ้านอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเทศบาลตำบลภูผาแดงอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายกลุ่มพลังมวลชนอาสาสมัครปกป้องสถาบันอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนายกฤษณพรเสริมพาณิชย์อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นำคณะครูและนักเรียน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการซาตูปาดูร่วมใจใฝ่สันติปีที่ 3 และเจ้าหน้าที่จากกรมประชาสัมพันธ์ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้ยังมีคณะครูและนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงโรงเรียนบ้านท่าสะเหลาอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสระบุรีนายแพทย์วิมุชพันธ์ชัยชนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลป่าแดดจังหวัดเชียงรายรวมทั้งแพทย์พยาบาลและบุคลากร ส่วนที่ชั้น 2 ห้องจุฬาภรณ์อาคารสยามินมีคณะบุคคลประชาชนและหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วอาทิอาสาสมัครปกป้องสถาบันอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีชมรมผู้สูงอายุอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชพระนวกะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตภาคฤดูร้อนคณะสูงรามเดชะวัดบวรนิเวศวิหารซึ่งบรรพชาและอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและคณะครูชาวไทยและชาวต่างชาติจังหวัดชลบุรี
เมื่อเร็วๆนี้นายสุรชัยลิ้นทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายพรเทพพรประภาผู้อำนวยการสถาบันดนตรียามาฮ่าพร้อมด้วยนายทัศน์และนางสุชาดาสัจวาทีสองผู้บริหารโรงเรียนร่วมเปิดโรงเรียนดนตรีสยามกลการเชียงรายทางเลือกสำหรับเด็กอายุ 4 ขวบจนถึงระดับผู้ใหญ่เปิดสอนหลักสูตรยามาฮ่า Music Worldwide Education System มาตรฐานสากลจากประเทศญี่ปุ่นที่มีเครือข่ายกว่า 40 ประเทศทั่วโลกหลักสูตรดนตรียามาฮ่าได้ถูกคิดค้นพัฒนาให้เหมาะสมเข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปตามกระแสความนิยมของคนรุ่นใหม่ทำให้นักเรียนสนใจเรียนดนตรีเพิ่มมากขึ้นโดยเน้นความทันสมัยเพิ่มสีสันของแนวดนตรีให้ตรงกลุ่มเป้าหมายเพื่อปูรากฐานเด็กไทยก้าวสู่เวทีการแสดงดนตรีระดับโลกและสร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติภายในงานมีการแสดงของนักเรียนที่เรียนดนตรีหลักสูตรยามาฮ่าและโชว์จากศิลปินไอเพลย์ยามาฮ่าโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรสนใจส่งบุตรหลานเรียนสอบถามได้ที่โรงเรียนดนตรีสยามกลการเชียงรายโทร 053-717-121-2
และทั้งหมดนี้คือข่าวภาคค่ำจากทางททบ 5 นะคะ ดิฉันกสุมาเจียมสะน้อย สวัสดีค่ะ
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง